สรุปเราได้อะไร augment แรกเป็นพลิสเมตุกติกชอบเวลาเสียงออกประตูเข้าประตู ไหนอะผมได้เล่นกี่โมงนะ เราไม่ควรถ้าจะวางแผนเล่น The Boss ไม่ควรหยิบ Mech นะครับ Mech เล่นกับ The Boss ไม่เก่ง เลเบล เนี่ยเขาได้ The Boss อยากได้ The Boss มั่ง เลเบลอะไรเลเบลเคลเลเบลเคลก็เล่นไปแล้วขึ้นเวลอะ ไปลุ้น Fortune แล้วกันโอ้ยตาอิงชาโดบิวดบัตเนี่ยโอ้โหถ้าผมได้ถุงมือมาผมหยิบบิวบัตไปละไม่เราไม่ได้อะไร เงิน ผมเก็บดอกเบี้ยได้สูงเท่าไหร่ครับ26 78 29 36 37 38 39ไอ้เชี่ยเอ้ยไม่40ขายวันนี้ได้39 บาทมีอะไรหน้าสแลมไม่มีเลยเฮ้ยเลเบลเลเบลเลเบล เกือบลืมเกือบลืม
Nakama.
Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม กิจกรรม Lucky Coin Season 2 กลับมาแล้ว พร้อมกับแจกมือถือ Poco X4 Pro สามารถดูรายละเอียดทั้งหมดใต้ description ได้เลยครับ แบบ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 มีใครตั้ง Fortune นะ1 2 3 4 5 6 7ไม่มีชนะพี่ก็ได้40แล้ว มันจะชนะยังไง เมื่อกี้กูคำนวณวิธีการขายหมดบอร์ดชนะที่อะไร โอ้โหคำนวณจากการขายหมดบอร์ดไม่ได้40จะชนะไง น้องเล่นเกมเป็นไหมเนี่ยโคเว่น คินเด็ดเหรอไม่ค่อยคุ้มป่ะโคเว่นคินเด็ดถ้าจะคุ้มคือคินเด็ดต้องไม่ใส่บูบับอะไรเงี้ยเฮ้ยผมอยากเล่นโคเว่นไอ้นั่นอะโคเว่นนอมซี่อะคิดง่ายกับระบบกาชาใหม่ ไม่คิดยังไง เพราะว่าไม่เติมอยู่แล้ว คิดแค่เพื่อนครับ ฉันไม่เติมอยู่แล้ว ฉันเติมฉันก็ซื้อแต่ part ฉันไม่ได้จะสนใจอะไรอยู่แล้ว เคยเลือกโคเว่นกับโซเชียลไลท์โซเชียลปวดหัวมาก ผมก็เคยหยิบรอบหนึ่ง แล้วก็เตือนคนดูไว้ว่าอย่าหาทำ ห้ามหยิบสองอย่างนี้พร้อมกัน คุณจะต้องเลือกอย่างใดอย่างเดียว จะโคเว่นก็โคเว่น จะโซเชียลไลท์ก็โซเชียลไลท์ห้ามแบบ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  ประจำชื่อน้องตัวนี้ น้องตัวนี้ชื่ออะไรวะปกติผมชอบตั้งชื่อภาษาไทยอันนี้ชื่อลิ้นห้อย ชื่อน้องลิ้นห้อย เสียงน้องหน้าตีปากมัน อุ๊ย The Boss The Boss ใครอะ ไม่ได้ตั้งบอร์ดอะไรมาเลย ไป The Boss late game ปะจริงๆ The Boss มันต้องเล่นกับ3ดาวอะเด ฮะ X3 Augment 2ต้องได้ไอเนี่ยเหรอ ต้องได้โคบุโกะเงี้ยเหรอ The Boss Fortune Augment 2ต้องได้โคบุโกะเงี้ยเหรอ แต่ The Boss กับโคบุโกะก็ไม่คุ้มปะ ความสามารถ The Boss บอกว่าเมื่อเลือดต่ำกว่า60 จะ ไป sit up แล้วหลังจาก sit up เนี่ยก็จะได้ max เลือดเพิ่มขึ้นมาพร้อมกับความเร็วโจมตี เล่นง่ายสุดมันต้องไปเล่นกับตัวละครที่อยากได้ตีเร็วอะโคโบโกะไม่ได้อยากได้ตีเร็ว แล้วมันจะสร้างความเสียหายเป็น True Damage ด้วยใช่ป่าวอ๋อต้อง The Boss 2 The Boss 2 ถ้าเกิดรีจนเลือดเต็ม หลังจากกลับมาจะสร้างความเสียหายเป็นความเสียหายจริง เด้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  ไม่รู้ตอนนี้ตั้ง Fortune ไปก่อน ตั้ง Fortune ไปก่อน ทุกคนตั้งใจเล่นหมดไม่มีใครเอ๊ะ ช่างมันช่างมันช่างมัน เราได้ไม่ได้จาก Fortune ช่างมัน ผมอยากเล่นอะไรดีวะ มีแปลกๆคนหนึ่งครับ อยากไปเล่น Value The Boss อะ ใครดีวะ เซตเหรอ เซตตีเร็วก็ไม่คุ้ม เพราะว่าอูเดียไม่แต่อูเดียมันข้อเสียคือ อยากเห็นอูเดีย เพราะตามที่เราคุยกันไว้ว่า The Boss เนี่ยจะทำงานก่อนอูเดียใช่ไหมครับ เพราะว่า 60% มันจะกลับไป sit up แต่ว่าอูเดีย ทำงานตอน 50% ก็คือมันจะนั่งสมาธิหลังจาก sit up เหม็นเก่งเลยไซรัสไซรัสเอาตีเร็วไปทำอะไร คุณตอบผมดิไซรัสเอาตีเร็วไปทำอะไร ฮะ ให้เคนยังดูเก่งกว่า เบ๊ะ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 เคนหลี่ซิน อะไรพวกเนี้ยยังดูมีประโยชน์กว่าไซรัสจะเอาตีเร็วไปเพื่อมันต้องคุยกับน้องรู้เรื่องเหรอ ใช่ครับ น้องพูดว่าเบ๊ะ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  ผมคุยกับน้องทุกวันเอ้ผมเคยเจอ The Boss วอลลีเบร์เก่งเหมือนกัน เบ๊ะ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  Irelia The Boss เหรอ Irelia The Boss ก็น่าสนใจปะเพราะว่าเอา Irelia ไปยืนหน้าใช่ไหมแล้วให้มันตาย แล้วให้มัน sit up พอ sit up เสร็จกลับมามันก็จะยืนด้านหลัง แล้วก็ความเสียหายเป็น True Damage เดี๋ยว Fortune ได้มาผมก็รับนะ รับเงินเล็กๆน้อยๆอ่ะ ผมจะไปเล่น บอร์ดแพงอ่ะ เอาคนนี้มีตา Fortune แต่ไม่ได้เล่นหรอ รอบหน้าเรา100เราจับ อย่าบอกนะว่าเขา cheating Fortune อะรอบหน้าแบบหยิบ augment Fortune +1 พิสเมตุกติก อาลู ผมควรเอาทินนี่ไหมเนี่ย ตีเร็วใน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 ตีเร็วผมว่า sup อะเล่นง่าย เฮ้ยเดี๋ยวกันนะ ผมมีอะไรบ้างตอนนี้ Irelia มี Irelia งั้น Irelia ใส่อะไร ใส่ red buff กับไอ้นี่เหรอ กับไอเหรอ ไม่ผมอยากใส่ red buff กับกุนซูอะไม่ red buff กับดาบดาบนี่ดีกว่า นี่แค่เช้าเลย เอาตังค์เล็กน้อยๆเอาหมด เฮ้ยแค่ขึ้นเวลเกินวัด red buff กับอะไร Irelia ใส่อะไรอะ red buff กับมันต้องกุนซูปะ มาครับกุนซูปะ 5.0 ใน 10 ปีเล็กโก เพราะว่าถ้าไม่มีกุนซูมันก็ stack attack speed ไม่ได้ เอาอะไรคนดู Irelia ผมว่า red buff กับกุนซูนั่นแหละ The Boss ใคร The Boss Irelia The Boss Irelia อยากเล่น Irelia จริงๆ red buff ก็ไม่ต้องก็ได้ปะวะ คุณเชียงครับ หิวปะเนี่ย หิวก็หาอะไรกินฮัลโหลถ้าหิวก็หาอะไรกินนะครับ ขึ้นเวลอย่างเดียว ผมรวยโคตร หิวข้าวอะ ถ้าหิวก็ไปหาอะไรกิน ทำไมต้องห้ามมีออนแล้ววะไม่เป็นไรผมมีแอนนี่ แบบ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 ประเด็นคือ ผมต้องเอา Irelia ไปรับเลเบลไหม ตอน late game ก็ต้องรับปะแบบยืนตรงกลางแล้วก็ล้อมรอบ Irelia เท่าที่จะล้อมได้ แล้วให้ Irelia ตายก่อน แต่ถ้า Irelia ดันตายช้าก็ไม่ต้องล้อมนี่แน่โดนไป เละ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  รูนามาพูดแหละ อยากได้กุนซู ลูกชิ้นอยู่กินไหมอะไรคุยอะไรกันนะ อีกคนอยากกินกุนเชียงอีกคนกินลูกชิ้น The Boss 2บูม I am the boss 2 do อันนี้ผมเอาโคบุโกะไปตายข้างหน้าได้ ผมอยากเห็น True Damage The Boss 2คำอธิบายบอกว่าถ้าเกิดพวกเขา sit up จนเลือดเต็มนะครับ ก็จะได้ Attack Speed 60%แล้วก็การโจมตีหรือและ skill เนี่ยจะสร้างความเสียหายเป็นความเสียหายจริง เอ้าอ๋อคนนี้หลุดเหรอ พอดีวันนี้มีส้มตำพอดีเลยกินกับลูกชิ้นครับอะไรวะเบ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 ได้เลือด3แถวหลัง ตัวอะไรให้เราเล่นอีกอะผมชนะจากบอร์ดนี้ได้ยังไงวะ I ask you real why me win this board อ่ะ ยืนล้อมทีโมแบะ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  วีเนี่ย เลือดต่ำกว่า60โคตรไว แล้วถ้า sit up ตอน sit up เต็มแล้วครับ จะเป็น true damage ใช่ไหม ปักนี่เมื่อกี้ true damage เฮ้ยมันต่อ อ๋อเนี่ย true damage หมดเลยครับ ไม่ว่าจะต่อยโดน COC ตาย กำลังจะโชว์เท่เลยเนี่ยกำลังจะ true damage damage ขาวๆ หันมาโดน TOC อาริตาย มีใครเล่นโยเดน2ไหมรอบนี้บอส2เหมือนกับเรา โคเว่น2คนโซเชียลไลท์2คนมอนเทน2โอ้ โอ้ อู อะเอ๋ ทำไมพี่ข้ามเก่งอย่างครับ อะเด อะเด ขอกุนซูหน่อยดิ แต่ไม่ได้กุนซูอะ plan คืออะไรนะครับ plan คือส่ง Irelia ไปตายใช่ไหมครับ แล้วก็เอา red buff ไม่มีกุนซูอ่ะ don't have กุนซูเลชเบชนี่อะไรเกิน sorry เกินอันนี้แล้วกัน Irelia ยืนหน้าไปแล้วครับ Irelia กลับมา sit up แล้วมันก็จะยืนตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บเนี่ยแล้วกลายเป็น true damage ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลำแบบ true damage Damage ขาวขาวขาวจั๊ว damage ขาวขาวจั๊วขาวจั๊ว ขาวจั๊วขาวจั๊ว damage ขาว เฮ้ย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  ปุ๊บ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  ปุ๊บ เอาอย่างเรื่องวะเนี่ย เอาอย่างเรื่องนะครับรีคอมไม่เอา ผมว่าซ้าย เออเออ
Legends are told the word end.
ผมว่าเราต้องยืนฝั่งนี้ครับพอ Irelia ตายจะได้เกิดตรงนี้แปลกๆครับ โอ้เล่นเก่งจัง ไอ้เหี้ยแปลกๆอันนี้แปลก มากๆแป๊บนึงนะผมมีอะไรให้อีกอะ item อะมันไม่มีอะไรดีๆเลยอะเก็บล็อตไปทำกุนซูเอ้ยผม2ดาวได้เลยนี่หว่าคุณดูผม2ดาวได้แล้วผม dupe เลยผม dupe เลยผม2ดาวได้แล้ว เพิ่งเห็นว่าตัวเอง2ดาวได้แล้ว นี่ไงผมเว้นรูตรงนี้ไว้ให้ Irelia ยืนนะครับ ปั๊บ ปั๊บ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  damage ขาวจั๊ว damage ขาวจั๊ว ขาวจั๊วขาวจั๊ว โอ้ยแรงมาก
Tell a different tale.
แรงมาก ตาหน้าฟีโลเขาไม่ต้องดู ทำไมวันนี้เก่งจังวะ Irelia เวล7ตัวหนึ่งเวล8ตัวหนึ่ง <laughs> อะไรวะ เดี๋ยว น้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ก่อน เฮียอะไรวะเนี่ย What the fuck What the fuck What the fuck bro กันเบสจริงๆกันเบสก็ได้ปะไม่ต้องกุนซูอะ กันเบสก็ได้ครับ เพราะผมมองว่ามันแรงไปแล้วแรงแบบแรงเกิน แม่ง damage แม่งเวอร์แบบ ด่านสี่ ตอนนี้ไม่ใช่ Irelia ที่เวอร์นะครับ ไม่ใช่ Irelia ที่เวอร์เป็นกูไอเฮียที่เวอร์ไอสัตว์ฟีโล Irelia ตอนนี้เป็นกูเองเป็นฉันเองที่เวอร์คนดูผมอยากได้กุนซูผมอยากได้กุนซู แผนสำรองคือกันเบสถ้างั้นไอ้นี่ดิงั้นรู้แล้วกันเบสกับกุนซูผมเอา red buff ออก red buff ไปใส่ตัวอื่นให้มันตัดฮิวกันเอง แบบ กุนซู อ่ะ ให้มันไปตัดฮิวกันเอง เดี๋ยวลงเป็นไอ้นี่แล้วกันดากอนลอร์ด Irelia พวกกาลิโอพวกอะไรพวกนั้นนะกาลิโอลีซิน blah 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 ตามหานามาเป็นคนปลอมครับ เฮ้ยตัวจริงอันนี้ตัวจริง อ่ะฆ่า Irelia เลย ไอเรียยืนหน้า ปั๊บขออนุญาต sit up นะครับ เฮ้ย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 บอกกูตายไวมาก นี่ผมโดน COC ตายแล้วนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้คนถือ COC ตายแล้วนี่ทำไมผมยังตายอยู่อ่ะ อี รอผมก่อนรอผมก่อนผมกำลังจะเปลี่ยนบอร์ด เอาอะไร เอาเลือดไปไม่ช่วยปะเพราะว่าเดี๋ยว Irelia ตายช้าผมเอา Attack Damage
Violence to end violence.
เดี๋ยวไปเลเวล9ด่าน51อ่ะแล้วก็ all in จริงผมลงไอ้นี่ไปก่อน ไม่เล่น แบบ ไป ขออนุญาต sit up นะครับ ขออนุญาต sit up เลือดเต็มแล้วครับแล้วโผล่ออกมา true damage true damage ดาบแบบ true damage พับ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 อุ้ย เดี๋ยว เหมือนจะสูตรเดียวกันหรือเปล่าแน่ แน่ แน่เหมือนจะสูตรเดียวกัน เยี่ยผมอยากขึ้นเลเวลไว้นี่วะ ผมขอเลเวล10เลยเพราะว่าขึ้นเลเวล10ก็เหลือตั้ง20 บาท
Tell a different.
เร็ว2ดาว กากอย พี่กาเลโอไม่มีของฮิวเลย
Irelia, my triumph is inevitable.
Irelia ตัว
Legends are told
เชี่ย Irelia ผมเยอะมาก
Is necessary.
Irelia โคตรเยอะ มา เดี๋ยวขายตัวที่ไม่ได้เล่นออกนะครับ ลำเร็วๆดิทำไมกุนซูไม่ขึ้นวะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกุนซูไม่ขึ้นป่ะคนดู ใช่ป่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมกุนซูไม่ขึ้นอ่ะฮะผมลำบักอีกแล้วเหรอ โอ้ยบักมีดหายอีกแล้วครับอีกแล้วเหรอ ฉันอีกแล้วเหรอ เป็นฉันเสมอมาไม่ได้ที่ฉันชอบโดนอะไรแบบนี้
Closer to the divine.
เล่น ไม่เล่น เติมแล้วก็หลอดไปให้หมด ก็ ยืนกองกับหลีซิน ผมลงอะไรซ้ำปะไม่น่ามีแล้วปะ เดี๋ยวดูสแต็กคุณซูก่อน8ใช่ไหมครับ อ๋อเพิ่มไอ้เชี่ยตะกี้บั๊กไอ้สัตว์ เด็กเหี้ย เชี่ยเมื่อกี้แม่งบั๊กควายเก็บกากลงจันหน้าซ้ำเหรอไหนวะ What
We can be heroes.
จันหน้าไม่ซ้ำดิเออใช่ใช่จันหน้าซ้ำขอบคุณครับขอบคุณครับ What ยืนอย่างนี้ปะ อย่างน้อยได้เลเบลด้วยนะครับอย่างน้อยได้เลเบลด้วย อ่ะ มานี้นี้เดินขึ้นนี้นี้ติดนี้โอเค แน่สูตรเดียวกันเขา bruiser 8ปะ ใช่เขา bruiser 8ครับเซราเขาเลยเก่งเก่งแบบแปลกๆฟึบผมขออนุญาต sit up มาแล้ว true damage ปับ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 ไซรัสเฮียอะไรเฮียอะไรสัตว์เฮียอะไร เฮียอะไรน้อง ลากันผมยังไม่ได้ลงลากันเลย แล้วก็หลอดไม่ครบมี Irelia ปะเอ้ยไม่ต้องหยิบลากันก็ได้ หยิบไอ้นี่ดีกว่า หยิบตาก็หลอดเพราะว่าถ้าหยิบลากันมาอีกก็จะได้แล้วก็หลอด5นี่ Irelia รักเกินกว่าเกมนี้ อีก2ตัวจบเกมเลย Irelia รักผมเกินเลย ลี่ซานอีกตัวอันนี้ผมยืนเพื่อเอา buff ไอ้นี่นะ buff rebel นะครับ อาจจะเห็นว่าวิธียืนมันแปลกๆแต่ก็นั่นแหละเอา buff rebel เอาตัวตีไกลยืนขวา เพื่อให้เวลา Irelia มาก็จะได้ยืนติดตรงนี้ เดี๋ยวผมต้อง drop โซลกาลงมาข้างล่างนี้เอามาบัง Let's go บะบะบะบุบะบะ บะบะบะบุบะบะขออนุญาต sit up ครับ แล้วฟื้นขึ้นมาเป็น Irelia 2 damage นี่มันแรงมากเลยวะ so strong อะเด็
Stick to the plan.
อันนี้ drop ต้อง drop ไก่ ต้อง drop ไก่ครับไก่ useless กับเราแล้วไม่มีประโยชน์อะไรกับเราเลย ปึ๊บแล้วก็ผมเอาลาผมเล่นลากันหรือผมเล่นไอ้นี่ก็ได้แต่ผมว่าเล่นลากันคุ้มกว่าปะเล่นสายยาก็ได้อะแล้วก็หลอด5เล่นลากันไม่รู้จะยืนไหนอะ ต้องยืนอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เอาเฮ้ย ที่ผายแล้ว ยืนอย่างนี้แล้วไอ้นี่เดินออกไงอะลิซันด้า ช่วยด้วย ใครขังลิซันด้าฮัลโหล นี่ใครขังลิซันด้าครับโอเคลิซันด้าเดินละ ไล่ Irelia ไปอยู่เร็วนิ้วเนี่ย ไม่รู้ขอลำก่อนลำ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 ผมลำ เบะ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 
Stick to the plan.
ต้องยืนอย่างนี้ต้องยืนอย่างนี้อ่ะยืนอย่างนี้ถูกแล้ว ไอ้ถูกแล้วอันนี้ตายก็จะเข้านี่ดาก็หลอด5อาทูอิด3สตอรี่3เฮฟวี่2เศษ2 Irelia The Boss ครับ let's go มีอะไรเร่งมานาไอ้นี่ไปไวมั่ง ลีซานด้า จริงแรงๆก็จูกันเลตลีซานด้าเอ้ยเดี๋ยวกัน ไม่ใช่ได้ชิ้นหนึ่งละอยากได้โชจินนะ ได้นี้มา ได้นี้ ได้แดปที ก็ ดาหลอด อ่ะ
Art is empty without empathy.
ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว มาดิน้อง น้องคอมอะไร น้องเป็นแค่ Faded Shimmer น้องจะสู้พี่ได้จริงๆเหรอ พี่ sit up ปั๊บ แล้วพี่เลือดเต็มตรงนี้ แล้วพี่ฟันแบบ true damage พับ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  โอ้โห ที่ damage เวอร์ top four ครับ damage เวอร์วังอลังการมาก ผมไม่เอาเหวยว่าเดี๋ยวผมต่อให้
Legends are told in word and
ผมไม่เอาเหวยว่าเดี๋ยวผมต่อให้ มีใครทำอะไร3ดาวปะ ไม่รู้นะกูขาด Irelia ตัวเดียว ที่แน่ๆคือตอนนี้กูขาด Irelia ตัวเดียวไปครับ Irelia the boss กูมีอีกตัวหนึ่งนะ มีอีกตัวหนึ่งนะ มีอีกตัวหนึ่งนะ ปีโลยังโหด เฮียปีโลโหดจริง อันนี้บอร์ดบูเซอร์8นะครับ มาเฮ้ยคนนี้มี Irelia 2ตัวนี่ไง Irelia หมด pool แล้ว ก็คือมีผมที่ผม7คนนี้มีข้างหลัง8แล้วก็ในบอร์ดเป็น9 Irelia หมด pool แล้วครับ ถ้าผมอยาก3ดาวผมต้องฆ่าคนนี้ หรือผมใช้เหวยวาดแต่ผมต่อให้ ผม ต่อให้ผมพูดแค่ว่าผมต่อให้ ไม่ต้องทำอะไร3ดาวทั้งนั้น I want to ต่อ you red buff ต้องมาอยู่แบบลากันนะผมโหดกว่า ลีซินเหมือนเดิม ลีซินหรือลิงวะที่ใครเก่งกว่ากันวะ จริงลิงเก่งกว่าปะ ลิงยืนกลางเอา buff แบะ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  เซต the boss เหรอ เซต the boss vs Irelia the boss อัมเบิลเท่าไหร่ เดี๋ยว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 ผมว่าอัมเบิลแปลกๆผมว่าอัมเบิลเขาแปลกๆครับ แปลกๆคนดูช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ช่วยด้วยมันมาแล้ว <laughs> ได้ Irelia อยู่ไหนได้ กูไม่ต่อให้มึงละ กูชนะแล้ว กูชนะแล้วกูไม่ต่อให้ละ กูไม่ต่อให้แล้ว ไอ้เหี้ยมัน number 9น้องฮัลโหล ตอนแรกว่าจะต่อให้ตอนนี้ไม่ต่อละ มันหมดเวลาละน้อง มันคือเวลาของจริง ลาก่อนน้อง ลาก่อน ลาก่อนน้อง มันคือเวลาของจริง I'm win boy ที่ไม่ต่อให้น้องละ มา อันนี้น่าไม่น่าไป sit up ปะไอ้เหี้ยน่าจะฆ่าเลย ตายซะ ตายซะไม่ต้อง sit up ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นตายให้หมดตายให้หมด ตายให้หมด ไม่ต้อง sit up อะไรให้เสียเวลา
We are made by our choices.
แล้วก็ซื้อ5 บาททุกตัวคนนี้เซตกี่ตัวครับ เซต3ตัว ไม่ต้องคนนี้ดิอ๋อเขาทำไม่ได้ดิเพราะว่าคนนี้ซื้อเซตดักอยู่ คนเนี้ย มันเล่นชนกันนะ มาน้องมา ใน true damage พี่ ไม่ต้องมีไอ้เหี้ย true damage อะมาอยากให้กูเอาจริงใช่ไหมไอ้สัตว์ได้ ฆ่ามัน มานี่ดิอัมโบ9มานี่ดิ มึงยืนนิ่งๆพวกมึงยืนนิ่งๆรับดาบฉันไปยืนนิ่งๆไอ้ที่นั่นโผล่มานี่โผล่มานี่โผล่มาไม่ต้อง โดนน้องโดน ยืนนิ่งๆนะครับ นิ่งๆให้พี่ลำ เอ้ยเซต
Wouldn't wish my fate on it.
น้องเดินโดนยืนลำโดนพวกน้องๆต้องโดนผมจะเอาปกคลิปเป็น Irelia 2ดาวนั่นแหละครับ เดี๋ยวเขาหาว่าพี่ทำเฮียอะไรเนี่ย5 บาท3ดาวอีกแล้ว อันนี้หยิบหาอะไรมาก็ไม่มีผลเอ้ยหยิบเอ็ดเอาไนไปเผื่อมันเซต3ดาว เอาเก็บไว้เปลี่ยน ไก่
We are made by our choices.
<coughs> ไม่มีสล็อตซื้อ ใครใกล้วะ มีใกล้ ผม double kill แล้วมั้งใช่ปะเหมือนจะเจอ2คนนะ เพราะ5 บาทที่เหลือผมซื้อดักไว้หมดแล้วอะ เอาไม่เขาเจอกันเองเขาเจอกันเอง ผมเจอร่างปลอมเยี่ยมโบ9แม่ง item แม่งเยอะชิบหาย เหลืออัมโบ9นะครับเขาน่าจะ all in หาเซตปะ เขาวาดลิงเหรอ เซตอีกตัว
Wouldn't wish my fate on anybody.
เว้ยกาลิโอ ราคันเหรอไม่ราคันผม2แล้วเด็
Show me the path.
ผมไม่กล้าขายเซตตัวเนี้ยไก่เขามีปะ ไม่มีไก่เขาวาดลิงอยู่ ไม่ลิงมันแค่3ตัวเองเนี่ยเขาต้องหารากันเขาก็3ตัวเขาต้องหาเซตเว้ย แต่เซตอยู่ที่ผม2ตัวนะ มา ฆ่ามันบ เอ๊ ได้ข่าวว่า sit up sit down เลยมึงอ่ะไม่ต้อง sit up ไอสัตว์อย่ามาเก่ง sit down ไปเรียบร้อยครับ Irelia The Boss ครับ ชื่อคลิปเลยชื่อคลิปไง true damage พี่ไปไหนครับ ไม่รู้เหมือนกัน ดู true damage ไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าความเสียหายจริงมันหายไปไหน น่าจะ bug นะครับเมื่อกี้น่าจะ bug น่าจะ bug ไม่รู้เหมือนกันว่า true damage หายไปไหน ไม่เข้าใจเหมือนกัน เหมือนจะไม่ได้แสดงผล The Boss นะครับ เหมือนจะไม่ได้ใช้ Boss Knuckle ไม่ได้แม้แต่จะไป sit up เฮ้ยผมสู้บอร์ดนี้ไม่ได้จริงๆนะเว้ย ผมปิดทุกคนได้ไปแค่เห็นปะผมปิดทุกคนที่เป็น Umble ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันดันเหลือเซต แล้วพอเซต1-1กับ Irelia ผมสู้ไม่ได้อยู่แล้ว มัน Umble 9อ่ะ ถ้า Umble ไม่9ผมว่าผมมีโอกาสต่อให้เซตมันอุ้ม Irelia ก็ตาม หรืออาจจะเปลี่ยนของอะไรเงี้ย Edge of Night มันแสดงผลเลือดเท่าไหร่นะ60 60แม่งชนกับ Boss Knuckle นี่หว่าไม่ได้ ต้องไม่ใช่ Umble 9อ่ะ Umble 9ผมเลยสู้ไม่ได้เว้ยแค่นั้นเลย Umble 9มันแรงเกินอ่ะไอ้ true damage มันอ่ะ ดูแม่งมีไอเทมทุกคนเลยฮะ จาก Umble 9อ่ะก็คือหลังจากที่เขาได้ Umble 9มาเนี่ยเขามี ไอเทมทุกตัวละครเลยก็คือเขาได้ไอเทมเยอะมากได้ทุกตัวละคร มีไอเทมทุกตัว เรียกว่ามีทุกตัว ถ้าเขาเลเวล10เขาก็มีอีกตัวหนึ่งก็มีอีก3ชิ้นอะมีหมด เซตตอน sit up วิ่งมาโคตรน่ากลัว ใช่ไหมวิ่งมาเฮ้ยมึงใช่ไหมที่เก่งนัก ตุ่ม เหี้ยตายแสดงว่า Irelia The Boss work ใช่ครับ work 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 Irelia The Boss work ก็คือเอา Irelia ไปยืนหน้าเลย แล้วก็ถ้าเหมือนผมอะคือ The Boss อะมันจะมา sit up บอร์ดล่างขวาของคุณใช่ไหม คุณต้องเอาบอร์ดคุณอะยืนฝั่งขวา แล้วเหลือรูล่างขวาไว้หนึ่งรูเพื่อให้ Irelia ยืนตรงรูล่างขวา ถ้าเกิดคุณไม่เหลือรูล่างขวา Irelia มันจะเด้งไปแถว 2 หรือไม่ก็แถว 1ตามที่ผมลนไปรอบหนึ่งเออนั่นแหละก็เหลือรูนั้นให้ Irelia ยืนแค่นั้นแหละแล้วปล่อย Irelia ไปตาย work work ผมว่า The Boss เล่นกับตัวหลังอะเก่งกว่าเว้ยเล่นกับตัวหน้ามันตายช้าไปอะคือถ้าเล่นกับตัวหน้าต้องตั้งใจวางให้ตัวหน้าตายเออแบบแถวแถวหนึ่งแถวหนึ่งมีตัวนั้นตัวเดียว อย่างเช่นคุณเล่นเซตอย่างเงี้ยเซตมันยากตรงที่ว่ามันอยากอุ้มคนซ้ายขวาไงมันเลยต้องยืน 3 ตัวอะไรเงี้ยสมมุติคุณเป็น The Boss นาอย่างเงี้ยคุณก็เอานายืนตัวเดียวให้นาตายให้ไวที่สุด The Boss ไซรัสหรือ Boss ลีซินอะไรก็ตามยืนแถวหนึ่งให้มันตายไวที่สุดเพื่อให้มันไป sit up เราจะได้ใช้ผล True Damage ตอนมันเลือดเต็มเออถามว่าทำไมไม่เล่นตัวตีไกลแล้วยืนหลังปกติ สมมติผมเอา Irelia ยืนหลังใช่ไหมแล้วกว่า damage โดน Irelia กว่า Irelia จะตายณตอนนั้นบอร์ดเราอาจจะเหลือ 2-3 คน แล้วพอ Irelia ตายไป sit up ปุ๊บ มันไม่สามารถ sit up ให้เลือดเต็มได้ เพราะว่าผล True Damage อะต้อง sit up ให้เลือดเต็ม เออ มันต้องยื้อให้เลือดเต็ม มันเลยต้องเอา Irelia ไปยืนหน้า นั่นแหละ ถูกแล้ว ผมว่าเล่นเนี้ยถูกแล้วอูเดีย The Boss แสดงผลยังไง ก็ถ้าตามคำอธิบายด้านข้างก็คือ Boss Knuckle แสดงผล 60%แต่ว่าอูเดียแสดงผลตอน 50%เท่ากับว่าอูเดียจะไป sit up ก่อน พออูเดีย sit up จนเลือดเต็ม แล้วเลือดต่ำกว่า 50 อูเดียก็จะ regen จะหลบอีกหนึ่งรอบ แล้วก็เปลี่ยน stance เออก็คืออูเดียของคุณที่ไป sit up อ่ะจะเป็น skill ทุ่มเหมือนเดิม ต้องเลือดต่ำกว่า 50 หลังจาก sit up ก่อนถึงจะเปลี่ยนเป็น skill ไอที่ตีเร็วๆอ่ะนั่นแหละ